ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนพระตำหนักเขาค้อหนาวครับ อุณหภูมิข้างบนเมื่อกี้ดูที่โทรศัพท์มันเก้าองศา ก็ก็เย็นๆตรงนี้ก็คือพระตำหนัก ก็ เดี๋ยวจะพาก็ชม ไปดูทะเลหมอกก่อนดวงอาทิตย์จะขึ้นครับเดี๋ยวเขาจะมาอันนี้อีกที ส่วนบริเวณ ก่อนเข้าไปดูทะเลหมอกก็ ก็ประมาณนี้ อันนี้เป็นลานจอดรถครับ หนาว ไม่คิดว่าจะหนาวขนาดนี้ มือสบาย ว่า ลงรถมาหนาวมาก อันนี้เดี๋ยวจะพาเดินเดินไปดู จุดที่จะไปชมทะเลหมอก หนาวว่ากัน พระตำหนักเขาก็นอนหนึ่งคืนอายุยืนหนึ่งปี เขาคิดน้อยว่าอย่างนั้น หนาวครับ สุดๆ โอ้ยดวงอาทิตย์กำลังขึ้นพอดี โอ้ยหนาว ก็ มาทันพระอาทิตย์ขึ้น ขึ้นพอดี เสร็จแล้ว ตรงนี้ ที่จริงเขาไม่ให้ลงก็ทำทางให้ลงอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะลงไปที่จุดชมวิว หนาว สุดยอดนึกว่าไม่หนาว อันนี้เป็นจุดกลางเต็นท์ครับ เต็นท์สามร้อยเท่า เท่าห้องพักผมเคยถามตอนนั้น แค่ห้าร้อยไม่แพง นี่ก็ก็มาทำกิน อันนี้ผมจะให้ดูจุด เขาบอกว่ามันมีทะเลหมอกมันไม่มีหรอก มองตาเปล่าก็สวยดี หนาว อ่ะดวงอาทิตย์ขึ้นพอดีครับ อันนี้คือ หนาวอารมณ์หนักเขาคอ ลมแรงด้วย หายมือร่างหมดแล้ว วันนี้ให้ดูแสงอาทิตย์กำลังขึ้นครับ ดวงอาทิตย์ขึ้นมาทันพอดี ก็กะว่าจะเห็นหมอกลอยล่องก็ยาก เพราะว่ามันไม่ใช่หน้าฝน หนาวมากพี่น้อง แต่มองตาเปล่าสวยนะครับที่ไกลๆผมชี้ไป สวยมาก แต่เข้ากล้องไม่รู้จะเห็นได้แค่ไหน ว้าย หนาว อยากรู้ว่าตรงนี้มันเย็นจริงไม่จริงก็ให้ดูต้นสนนี่ครับ พวกสนพวกนี้มันจะเกิดขึ้นแต่บนยอดเขาสูงที่มีอากาศหนาวเท่านั้น หนาว จะได้ไออุ่นจากแสงแดดแล้ว อันนี้ครอบครัว ก็มาพักแรมปิกนิกกัน อันนี้เป็นบ้านพัก ก็จองจองล่วงหน้า แล้วก็ เปิดให้ประชาชนเขาพัก หนาวพี่น้องหนาว ชมดวงอาทิตย์ขึ้น แสงแรกที่เขาค้อครับวันนี้ แสงแรกเขาเขาก็ก็ถ่ายภาพก็ช็อตได้ สวย เดี๋ยวผมจะพาไปเดินดู สักพัก บนพระตำหนักเขาค้อ ว่าเป็นยังไง คิดเป็นมาก เพราะว่า หนาวมากครับไม่ได้เสื้อกันหนาวมาเพราะว่า ผมก็ไม่คิดว่ามันจะหนาวอย่างนี้ใส่เสื้อแขนยาวมา ก็หนาวหนาวครับผม เพื่อนๆเข้ามาก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ดูดวงอาทิตย์ขึ้นเลย ลมด้วย ไม่ใช่อะไรลมเย็นด้วย หนาวจนสะบัด เดี๋ยว ดูวิวข้างล่างตรงนี้สวยมาก มันเป็น บ้านเรือนชาวบ้านแต่ว่าเป็นเนินเขาลูกเล็กลูกน้อยสลับซับซ้อนก็เลยดูสวยงาม เป็นแบบนี้ หนาว เก่า
ยืนนิ่งเลยยืนตัวตรงเลยอะ
ให้ดูสวยงามต้นสน ก็สวยไปอีกแบบ ข้างบนตอนนี้อากาศหนาวครับ ตอนนี้เวลาหนึ่งโมงเช้า หนาวเย็นเยือก ก็เดี๋ยวจะให้ดูบริเวณ รอบๆ อันนี้คือประวัติการสร้างพระตำหนักเขาค้อครับ เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ดที่นี่เคยเป็นที่ สู้รบของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ กองทัพภาคสาม ญี่ปุ่น โอ้พระเจ้าอยู่หัวท่านเคยมาเสด็จมาประทับที่นี่ ก็ตรงไหนเดือดท่านก็ไปที่นั่น สมัยก่อน เอาความดีเข้าสู้รบ ประมาณนั้น ก็เป็นอนุสาวรีย์ อันนี้สูงจากน้ำทะเล หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตรเอง ก็ ทางดอยสุเทพสูง หนึ่งพันแปดร้อย สิบหก เมตร ประมาณนั้น นี่คือพระตำหนักเขาค้อครับ จุดตรวจ ห้ามถ่ายภาพ อ๋อเขาให้ใช้ห้ามใช้โดรน ห้ามเด็ดดอกไม้ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้า อันนี้คือพระตำหนักเขาค้อครับ อะไรก็ไม่มีอะไร เมื่อสักพักถามพี่เขาบอกว่าข้างในเดินเข้ามาดูได้ผมจะพาไปดูดอกไม้ หนาว นี่หนึ่งโมงแล้วครับเนี่ยหนาวมาก ดูแสงอาทิตย์ตัดกับต้นสนเข้ามา โอ้สวยงามครับดูจากผ่านเข้ามาในห้องสวยงาม อันนี้ก็คือ พระตำหนัก ก็สร้างไม่ใหญ่มาก อันนี้ ดอกกุหลาบ ก็เป็นสวนหน้าพระตำหนักอันนี้น่าจะเป็นเสาธง โชสูง แต่ไม่มีธง สูงมาก ดอกกุหลาบสวยๆ ก็ เป็นวงกุหลาบ ดอกกุหลาบ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพราะว่า จะ ไปที่ไหนต่อ ดูแสงอาทิตย์ตัดส่งท้าย กับความสวยงาม หนาว ดอกกุหลาบหลากหลายพันธุ์สวยงามครับ ที่นี่คือพระตำหนักเขาค้อ นี่ก็อีกสีหนึ่ง กุหลาบที่พระตำหนักเขาค้อครับ นี่ก็ดอกกุหลาบสวยๆครับที่พระตำหนักเขาค้อ นี่ก็อีกสีหนึ่งกุหลาบครับ นี่ก็กุหลาบงามๆครับ กุหลาบขาวครับ กุหลาบแดง หนาว กุหลาบดอกใหญ่ กุหลาบขาว ปิดท้ายด้วยกุหลาบดอกใหญ่ครับ หนาว